มะลิดาหาเรื่องเล่าอัลบั้มเจ็ด
ตอน แบกไว้ทำไม หลวงพ่อตันซันเป็นพระเซนที่มีความแตกฉานมาก ท่านมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณร้อยปีมานี้เอง ท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาปรัชญาให้มหาวิทยาลัยอิมพีเรียลในโตเกียวด้วย วันหนึ่ง ท่านได้ชวนท่านเอกิโดะเพื่อนพระภิกษุซึ่งเคร่งครัด แต่มีความหยุมหยิมในระเบียบแบบแผนอย่างมากๆ ออกเดินธุดงค์ด้วยกัน ระหว่างทาง พอมาถึงที่ที่ต่ำ เป็นแอ่งมีโคลนเฉอะแฉะ จะต้องเดินอ้อมถึงจะไปได้ ท่านก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวเสียสวยงาม กำลังเก้ๆกังๆ พยายามที่จะเดินข้ามตรงที่แฉะนั้น แต่ไม่กล้า เพราะกลัวเครื่องแต่งกายที่งดงามจะเปรอะเปื้อนก่อนที่ท่านเอกิโดะจะแปลกใจ ที่มีหญิงสาวแต่งตัวเสียสวยงาม ทำไมถึงมาเดินอยู่ในป่าคนเดียว ก็ต้องตกตะลึง เพราะเห็นท่านตันซัน เดินก้าวอย่างรวดเร็ว เข้าไปหาผู้หญิงผู้นั้น แล้วช้อนร่าง อุ้มเดินข้ามแอ่งโคลนเฉอะแฉะนั้นไป พอพ้นก็วางลงเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสองเดินทางต่อไป โดยไม่ได้ปริปากพูดกันสักคำ จนกระทั่งถึงเวลาช่วงพักค่ำวันนั้น เมื่อจัดเตรียมที่พักเสร็จเรียบร้อย ท่านเอกิโดะก็หลุดปากออกมา อย่างกลั้นใจจะไม่พูดไม่ไหว เป็นเชิงสั่งสอนท่านตันซันว่า
พวกเราเป็นพระ น่าจะไม่เข้าใกล้ผู้หญิงจะดีกว่านะ ยิ่งแตะเนื้อต้องตัวด้วยแล้ว ยิ่งไม่ถูกต้อง ทำไมท่านถึงทำอย่างนั้นล่ะ
ผมวางเด็กสาวคนนั้นลงตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ท่านยังจะมาแบกเอาไว้จนถึงเดี๋ยวนี้อีกอยู่หรือ
หลวงพ่อตันซันได้โปรดเพื่อนของท่าน โดยย้อนเพียงเท่านี้ ท่านเอกิโดะก็สว่างโพร่งขึ้นในทันที ตัวท่านเอกิโดะก้าวพ้นตมมาตั้งแต่เมื่อเช้า แต่จิตของท่านเพิ่งจะมาข้ามพ้นในขณะนั้นนั่นเอง นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องหาเหตุผล ความเหมาะสมความถูกต้องมาถกเถียงกันให้วุ่นวาย แต่เป็นเรื่องของใจของจิตที่ปราศจากความคิดอคติ การละวาง ไม่มีตัวเขาไม่มีตัวเรา มีเพียงความว่างเปล่า การวางอารมณ์ความรู้สึกจากกิเลสของความกลัว กังวล สงสัย ไร้ความลุ่มหลง ปลงลงใส่ในธรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระอริยะ อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ไม่ได้ อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน หรือไม่ใช่สภาพที่บังคับบัญชาได้ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่มีตัว ไม่มีตน ไม่มีของเขา ไม่มีของเรา มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา ไม่คงอยู่ตลอดไป สุขเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เรามักจับตอนที่มันเกิด แต่ไม่จับในตอนที่มันดับ จิตมัวแต่เพลิดเพลินไปตามอารมณ์ จึงเป็นเหตุให้จมอยู่กับกองแห่งทุกข์ อยู่ที่จิตของเราที่ปรุงแต่งมันออกไป ปรุงจากความถือดี ความถือตัว ทุกสิ่งไม่เที่ยง สังขารมนุษย์ก็ไม่เที่ยง อารมณ์ก็ไม่เที่ยง อารมณ์ก็เป็นทุกข์ มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่คงทนอยู่ตลอดไป ธรรมะทั้งปวงต่างหากที่เป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัว ความไม่ใช่ตน หรือสภาพที่บังคับบัญชาไม่ได้ ดูจิตรู้เท่าทันจิตตน นั่นแหละคนอริยะ รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าว ในใจเธอคิดถึงแต่เขา เพราะรักครั้งนั้นเธอยังไม่ลืมมันไป จะกี่ทีที่เราพบกัน ฉันก็เห็นรอยน้ำตา และเธอก็ยังเสียใจ เห็นฉันเห็นทุกครั้งที่เธอเหงา ใจเธอวนเวียนถึงแต่เขา เฝ้าคิดว่าเขาทำไมต้องจากเธอไป บอกกับเธอให้เธอรับฟัง เพราะฉันรักและเป็นห่วง ไม่อยากให้เธอเสียใจ หากเธอยังคิดแล้วยิ่งต้องเสียใจต้องร้องไห้ ติดกับความคิดที่เธอปวดร้าวยิ่งช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นไม่คิดไม่คิดถึงมันจะดีกว่าไหม ปล่อยใจเธอหยุดพัก อยู่กับฉันแค่สักวันอย่าคิดเลย เรื่องร้ายๆนั้นคิดแล้วเจ็บช้ำเหมือนเหมือนย้ำแผลเดิมอีกครั้งให้ยังซกช้ำจนเธอหมดกำลังใจ เก็บเวลาที่เธอเสียใจขอเริ่มมองวันใหม่ จะมีฉันอยู่ข้างเธอ หากเธอยังคิดแล้วยิ่งต้องเสียใจต้องร้องไห้ ติดกับความคิดที่เธอปวดร้าวยิ่งช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นไม่คิดไม่คิดถึงมันจะดีกว่าไหม ปล่อยใจเธอหยุดพักอยู่กับฉันแค่สักวันอย่าคิดเลย หากเธอยังคิดแล้วยิ่งต้องเสียใจต้องร้องไห้ ติดกับความคิดที่เธอปวดร้าวยิ่งช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นไม่คิดไม่คิดถึงมันจะดีกว่าไหม ปล่อยใจเธอหยุดพัก อยู่กับฉันแค่สักวันหากเธอยังคิดแล้วยิ่งต้องเสียใจต้องร้องไห้ ติดกับความคิดที่เธอปวดร้าวยิ่งช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นไม่คิดไม่คิดถึงมันจะดีกว่าไหม ปล่อยใจเธอหยุดพัก อยู่กับฉันแค่สักวันอย่าคิดเลย